สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้หนูจะกินหนูมากินอะไร
อืม
เปรี้ยว
มะยม
มะยมอะไร
เปรี้ยวทอด
มะยมเชื่อม
เดี๋ยวเปรี้ยวเชื่อมแล้ว
มะยมเก็บมาจากไหน
ต้นหน้าบ้าน
ต้นหน้าบ้านเยอะไหม
เยอะ
หนูชอบกินไหม
ชอบกิน
ชอบกิน
ใครทำให้นี่
แม่
แม่
อร่อยไหม
อร่อย
เลย
อร่อย หวาน
หวาน
หวานไหม
อร่อย
ไหนกินดูสิ
มีไม่ต้องคายออกด้วย
ไม่ต้องทายกลับด้วยนะคะ
หนูชอบทานใช่ไหม
ใช่ อร่อย
มันเยอะ มันเยอะแม่ก็เลยเชื่อมให้กิน ได้ไหม กินสิ มันจะหล่น
ชอบให้แม่ใส่น้ำตาลเยอะ
ทำไมอะ
อร่อย
อ้นยังไม่เข้าปากเลย อร่อยไหม ทำแบบเนี้ย ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ให้เด็กๆกิน อร่อยมาก ใช่ไหม อ่ะ ก่อนเข้านอน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ